สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะ ตอนนี้แมวอยู่อ่า Brandenburger เอ โอ้ยหนูซื้อมันบอกยากแล้วเด้อ อ่า แมวอยู่อ่า Brandenburger Tor นะจ๊ะ อยู่เบอร์ลินเนาะ เดี๋ยวแมวเสเบื้องข้างหลังเนาะจ้ะนี่ อืม อยู่นี่ไอ้คนหลายเนาะจ๊ะนักท่องเที่ยวหลายเนี่ย อ่า เดี๋ยว เนาะ จ้ะเดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งข้างในนะจ๊ะว่ามีหยังเนาะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิให้เบิ่งอันนี้เพิ่นบอกว่าสถานทูตเดี๋ยว โอเคไหม อันนี้เนาะจ้ะเนี่ย อันนี้เป็นเอ่อสถานทูตอเมริกาเนาะจ้ะเนี่ย เป็นสถานทูต
Can you see there now? Under the window, under the left window, said Embassy of the United States.
อืม โอเค I see now เนาะ โอเคไปะ เดี๋ยวห้อยเบิ่งข้างใน โอ้เดี๋ยวจะมีรถ มีรถนี่ อืมไป เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันเนาะจ้ะ คนหลายแต่ว่ามีแต่นักท่องเที่ยวนะแต่แบบ อันนี้เนาะ มื้อนี้เนาะจ้ะเอ่อมื้อนี้อากาศเนาะสิบองศาเนาะจ้ะ มีฝนไปปล่อยๆน้อยๆนึงเนาะจ้ะแต่ว่าบ่มีลม หนาวเนาะจ้ะหนาว หนาว ออกมาตอนแรกแม่บ่ใส่ถุงมือเนาะ เย็นมือเย็นจนชาเลยจ้ะ ใส่ถุงมือต้องใส่ถุงมือ แม่จ้ะ Darling can sit on there.
Hmm?
Can sit on there. No, I mean, if I want to sit on there, I have to pay money.
I think so.
อ่า อันนี้นะจ๊ะแฟนบอกว่าไอ้ฉันอยากนั่งเทิงมานี่เนาะ ก็ได้เนาะจ๊ะแต่ว่าเราก็ต้องเสียเงินเนาะ อืม โอเคปะ Darling have the dog. There we go.
You wanna look there?
Yeah, yeah. อันอันนี้เนาะจ๊ะแฟนบอกว่า อ่า น่าจะเป็นอ่าสถานทูตของฝรั่งเศสเนาะจ๊ะ นี่ นะ ใหญ่เนาะจ๊ะ โอเคปะ มื้อนี้เขาเจ้ามีหยังกันดอกจ้ะเขาเจ้าชุมนุมหยังกันดอก อยู่ข้างหน้าแฟนบอกว่าแฟนก็บ่ฮู้กัน คนหลายแต่ว่าเราบ่เข้าไปนะจ๊ะ มันคายแค่ไอ้นี่ซื่อๆนี่ อืม ออกมาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวให้ฝรั่งนำทาง ให้เจ้าของบ้านเพิ่นนำทางเนาะ นี่รถตำรวจ <laughs> Paris Pass. Yeah, is uh, from France. Yeah, Paris.
You want?
Is it?
I will eat one. You want one? How you we share one?
It's big or small? I think share okay. Okay. แฟนนี่ซื้อแนวกินกันค่ะ นู่นเขาเจ้ามีหยังกันหรอจ๊ะ เจ้าอันชุมนุมหยังกันเนาะอันนี้ ตำรวจรถตำรวจตัว นู่นเนาะจ๊ะเดี๋ยวเฮาสิย่างไปนู่นเนาะนู่นตึกนั้นเรียกเบิ่งตึกนู่นกันเนาะมีหยังแล้วตอนเนี้ยเอ่อแฟนแมวแวะซื้อของกิน จ้ะ แวะซื้อ เคอรี่วัดใส่กรอก
We start here.
โอเค
You eat.
ของแฟนซื้ออันนี้ เป็นฮอทดอกนะจ๊ะกับไอ้นี่เพิ่นเอิ้นหยัง What you call darling?
Äh, Rostbratwurst.
What?
Rostbratwurst.
โอ้โอ้ยฟังเพิ่นเว้าแล้วจ้ะหนูบอกว่าเป็นดอกยากยากโอเคไป
You eat?
อืม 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 โอเค <laughs> ไส้กรอก แซ่บอยู่จ้ะ อืม อืม <laughs> อืม อืม
Huh?
Darling, where is it?
Where is what?
Here.
This is Reichstag.
Right?
Reichstag.
<laughs> โอ้ยบอกยาก
What can I say?
Darling, can you say again?
Reichstag.
Rice.
Reichstag.
Rice. ถากโอ้ยบอกบอกยากพี่น้องเอ้ย ไป
You don't want more?
I want get a bit.
But if you wait long, then it's gone.
อืม I know.
But I will eat it. <laughs>
<laughs> ไอ้พากันนั่นฝนตกเนาะจ้ะเนี่ย ฝนตกเลยพากันแวะไอ้ป้ายรถเมล์บ้านเขาเจ้าเดี๋ยวแม่เสเบิ่งอันนี้ อันนี้เนาะจ้ะอ่าเพิ่นสิมีบอก อันนี้เนาะ ไอ้ สายรถเนาะจ้ะเนี่ย มีสายรถ แล้วก็อ่าแล้วก็มีจักนาทีอีกเจ็ดนาทีเดี๋ยวรถก็สิมีรถบัสมาแล้วจ้ะแล้วก็สิมีบอกบอกว่า เอ่อไปไสไปไสเนาะจ้ะเนี่ยเนี่ย นี่เนาะ อีกเจ็ดนาทีก็สิมีรถบัสอีกคันนึงแล้วก็ไปสายนี่เนาะจ้ะ หนึ่งร้อยนี่เนาะสิมาเนาะ เดี๋ยวเฮานั่งจักหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวเฮาจังสิไปเพราะฝนตกเนาะ
Was wollen Sie wissen?
<laughs> ฝนตกจ้ะ <laughs> ฝนตก ไอ้ฝนปล่อยๆเนาะปล่อยๆก็เย็นหนาวเนาะจ้ะมื้อนี้หนาว มันใส่ถุงมือแม่ใส่ถุงมือพร้อม เพราะว่าบ่ใส่บ่ได้นะแต่ออกมาโอ้ยออกมาแม่ออกมาแค่สิบนาทีเนาะออกมาจากห้องนั่นจะมาล่องไอ้ ไอ้มาล่องโดรนกันไอ้ยังก็ โดรนโดรนเนอะเพิ่นเอิ้นโดรนเนอะโดรนเนาะบ้านเฮา โดรน <laughs> โดรน ออกมาสิบนาทีมือแมวแบบโอ้เย็นจนแบบซีซ่านเบิ่งแต่ว่าเวลาเว้าน่ะจนไอออกนะจ๊ะสิบองศาเด้นี่ เดี๋ยวสิผ้า <laughs> มันเฮ็ดอีหยังกันนั่น เดี๋ยวได้แม่ใส่เบิ่งอันนี้ สิเบิ่งข้างหลัง นี่นะแล้วเฮ็ดหยังกัน <laughs> นี่เนาะ ย่างมาจากป้ายรถเมล์นะจ๊ะนี่ นู่นเมื่อกี้แม่ย่างมาทางนั้น เนาะ ย่างต่อบัด พากันย่างมาหอดแล้วนะจ๊ะนี่นี่เป็นข้างหน้านะจ๊ะเมื่อกี้ที่แมวไทยเบิ่งน่ะเป็นข้างหลังเนาะนี่ อืม อันนี้เป็นรอบๆนะจ๊ะนี่เป็นข้างหน้ามัน อืม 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 นี่นะจ๊ะก็จะประมาณนี้เนาะ อันซื้ออิหยังเนาะเพิ่นเว้ามาหัน <laughs> บ่ยากเว้ย นอกจากก็จะประมาณนี้เนาะ
Wenn wir den Bogen noch machen, dann gehen wir später, gehen wir sowieso da zurück.
รถตำรวจบ้านเพิ่น โปลิไซ อืมต้นไม้ สวยๆจ้ะ ต้นไม้เปลี่ยนสี ย่างมาแล้ว อันนี้ย่างเขามาอีก ข้างทางหนึ่งนะจ๊ะนี่ นู้นเพิ่นมีเรือเมื่อกี้เรือไปแล้วโอ้ยมาบ่ทันเนาะนี่นี่เดี๋ยวแม่จะให้เบิ่งเรือนะจ๊ะนี่ อืม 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 เมื่อกี้ข้างหน้านะจ๊ะเนี่ยเขามาข้างๆแล้วเนี่ย อันนี้เป็นข้างๆโอ้มีเรือพร้อม อืม สวยจ้ะสวยสวย สวยสวย อืม โอเค นะ ไปสีไทยจากมุมนี่เบิ่งนะจ๊ะ โน่นนะจ๊ะ โอ้ยสวย สวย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  โอเค ไปเดี๋ยวเราก็จะกลับนะจ๊ะวันนี้ คลิปวิดีโอนี่นะจ๊ะเดี๋ยวแม่สิอ่าปิดด้วยภาพบรรยากาศที่นี่เนาะ อ่าคือมือมือคลิปล่าสุดของแม่นะจ๊ะก็คือเฮ็ด เฮ็ดไอ้วิดีโอยาวโพดเนาะแล้วอัปโหลดยากเนาะจ๊ะ กะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะจ๊ะ อ่าผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้เนาะจ๊ะแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะจ๊ะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเนาะเพื่อสิเป็นกำลังใจที่สิ ที่สิเฮ็ดคลิป ต่อๆไปเนาะจ๊ะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าจ้ะมื้อนี้ไปแล้วเนาะ ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมจ้า